ครับสวัสดีครับวันนี้ Boat Test Thailand นะครับ ผมคุณเอฟกับคุณเจมส์ครับผม วันนี้เรามา test เรือประมงนะครับYDX 30 นะครับ ตัวนี้เป็น YDX 30 YDX 30 นะครับ เรือตัวนี้เรา เป็นของเพื่อนชาวฝรั่งนะครับ เขามารบกวนให้ช่วยวางเครื่องปัดเราก็ปลอดผันมาหลายเดือนแล้ว ก็วันนี้ก็ช่วยเขาฮะตามเติมความฝันให้เป็นจริงครับ โอเคคุณเอฟสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเอฟวันนี้เครื่องอะไรระวังอะไรกันเนี่ย เราวาง
ตัวนี้วางประมงนะครับ LTS นะครับ
เป็นประมง YDX 30 นะเราใช้เครื่องตัวนี้นะครับแล้วก็หาง ดูโอนะฮะ แล้วก็ความเร็วเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
ได้40กว่าครับแต่ว่าใบพัดยังฟรีทิ้งอยู่ฮะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนให้มันหนักขึ้นนะครับ
โอเคน่าจะได้ประมาณถึง50ได้นะฮะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดไม่โหลดน้ำหนักนะถ้าเขาโหลดน้ำหนักอาจจะน้อยกว่านี้นะ โอเคเรามาลอง test กันดูนะโอเคคุณเพื่อนวิ่งวนกลับด้วยกันจะทำความเร็วได้ ข้างหลังนี้ก็เป็น อยุธยายอชต์คลับนะครับอยุธยายอชต์ชาร์เตอร์นะ ที่ขึ้นลงเรือที่ฝากเรือนะครับเป็นแคมป์นะฮะ โอเค โอเคคุณเอฟลอง
ลองเลยนะครับ
โอเคได้เลย ความเร็วสูงมากนะ โอเค เรียบมาแล้ว โอเค ครับเรียบ
เมื่อกี้รอบอยู่ที่2,900นะครับเดินทางนะครับ
รอบ 2,900 ใช่ไหม
ใช่พอกดปั๊บขึ้นเลยนะครับโดดเลย
โอเคโอเค เดี๋ยวคุณเอฟรู้สึกตอนนี้หนวดเยอะไปหน่อยนะครับ เราไม่ได้ทำคลิปมานานนะครับคุณเอฟมีอะไรฝากเพื่อนฝูงบ้างเข้าเกียร์ว่างก่อนมีอะไรคุยกับครอบครัวบ้างครับ
กลับก่อนกลับรับก่อนนะ
เอากลับแล้วครับโอเคโอเค เราไม่ได้ทำคลิปมานานนะฮะ มีความรู้สึกว่า มีอยู่เรือบางลำเราก็อยากทำบางลำก็ไม่อยากทำครับอย่างลำนี้นะฮะเพื่อนชาวต่างชาติเขามีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจพวกเรือยอชต์ไม่ต้อนรับเขาแต่เราก็ทำให้นะฮะมีความรู้สึกว่าสงสารเขา
อันนี้ก็มาจากภูเก็ตนะครับ
วิ่งมาจากเอามาจากภูเก็ตนะครับโอเคโอเคเราก็วางเครื่องใหม่วางหางใหม่นะคำว่า เรือกับเครื่องอะฮะเขาต้องการความเร็วที่นี้เราไม่ต้องพูดว่า เครื่องอะไรดีที่สุดหรือเรืออะไรดีที่สุดมันไม่ใช่ฮะ
ใช่ครับมันอยู่ที่ว่าเครื่องตัวไหนเหมาะกับเรือตัวไหนนะครับ
เครื่องกับเรือให้เหมาะให้ match กันไม่มีคำว่าดีที่สุดนะฮะต้องเราเมื่อก่อนเราก็อีโก้สูงนะฮะวันนี้พอเรามาสัมผัสกับ
มันไม่มีอะไรที่ดีที่สุดในโลกอะ
เรือกับเครื่องเรือมากๆระวังเครื่องเปลี่ยนสภาพเครื่องทำเรือวิ่งดีขึ้นนะฮะ เรามีความรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่ดีที่สุดสำหรับเรือลำไหน หรือเครื่องตัวไหนที่มีเหมาะที่สุดในโลกนี้นะครับ อยู่ที่ว่าเครื่องกับเรือจะ match กันหรือเปล่านะพวกเราก็มีหน้าที่แค่
ใช่ครับ
คน test เรือคนหนึ่งนะฮะดูแลเรือ ขายเครื่องเรือ แล้วก็เป็นที่ปรึกษา ให้กับพี่ๆน้องๆนะฮะในวงการเรือ นะครับคุณเอฟมีอะไรฝากพวกเพื่อนฝูงมั่ง
ครับก็ โอเคนะครับก็เวลาลงเรือก็อย่างน้อยก็ติดเครื่องมือไปมั่งนะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าเซตเรือแล้วมันจะแบบว่า
<laughs> คุณเอฟบอก
perfect 100%นะครับก็มีนิดๆหน่อยๆฮะ
โอเค คุณเอฟบอกว่าไม่มีคำว่า perfect นะฮะ
ไว้เวลา ใช่ครับเรือถึงเซตมาพร้อมขนาดไหนก็ไม่มีคำว่า
ใช่
perfect ครับ
ใช่ใช่ยิ่งอยู่ในทะเลนะ
อ่า ติดไปบ้างครับนิดๆหน่อยๆ
รักกัน รักกันดีที่สุดแล้วอย่ายิงยโสกันไม่เอากันเพราะเดี๋ยววันหนึ่งเราจะมีปัญหาเราจะไม่มีคนช่วยนะครับวงการเรือ happy
<laughs> ใช่ ใช่ครับ ครับแล้วอย่างเรือเนี้ยครับเขาไม่จำเป็นต้องยอชต์ก็ได้ครับก็มีความสุขไหมครับเขาอยู่ในทะเลเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับลำนี้
ใช่ใช่ <laughs> เขาคุยกับผมนานมากนะฮะแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเพื่อนคนนี้น่าสงสารน่าเห็นใจเขาอะฮะ
อ่า
ซึ่งเขาไม่ใช่เป็นเรือยอชต์อะเป็นเรือประมง
ได้นะครับดูว่าเขาติดส้วมติดอะไรเดี๋ยวจะมีตู้เย็นมีอะไรนะครับมีของมีประโยชน์
เดี๋ยวจะบิวภายนอกให้เขาหน่อยนึงให้เขาใช้ชีวิตเผื่อให้เขาทางทะเลได้นะฮะ
อ่า
โอเค คุณเอฟ
ครับ
มันไง <laughs> โอเคแค่นี้มีอะไรไหม
<laughs> ไม่อะไรฮะ ได้ครับเดี๋ยวก็ยังไงก็ฝากมาอยุธยาก็
โอเคเราไม่ได้ทำคลิป เราไม่ได้ผมก็อยู่นะไม่ใช่คุณเอฟคนเดียวผมก็อยู่นะอยู่แถวนี้ โอเคนะ
ยังไงก็มาอยุธยาก็ฝากด้วยนะครับอยุธยายอชต์ชาร์เตอร์นะครับ
เราจะมี ท่าขึ้นลงเรือนะรับฝากเรือแล้วก็ขายเครื่องเรือซ่อมเรือในอนาคตนะครับแต่ว่าไม่ใช่ทุกลำนะครับขอเป็นบางลำเพราะว่างานเรา
ใช่ ใช่ครับ <laughs> ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ
ค่อนข้างจะทำให้มันแล้วมันใช้ได้ไม่ใช่ทำแล้วใช้ไม่ได้เดี๋ยวจะมีปัญหาเปล่าๆนะฮะ
นะครับ
เพื่อนฝูงต้องเห็นใจกันนะฮะ
ได้ครับ
อยากจะต้องรอคิวบ้างเรือส่วนตัวเราก็เยอะ <laughs> โอเคนะครับครับวันนี้ก็โอเคแค่นี้ก่อนนะฮะคุณเอฟ
ครับ ได้ครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับที่รับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ